เจอแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผม มันก็จะอยู่เป็นก้อนเลยนะครับผม มันทำดินมาเป็นก้อนครับ เป็นตัวแบบนี้นะครับ ก็จะออกมาแบบนี้นะครับแกะดูตัวนี้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนี่นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆและก็ FC ไปหาขุดเอาด้วงจำศีลนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะโชคดีหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเราก็ไปเจอกันในป่าว่าลักษณะต้นที่หนอนอยู่น่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็เวลามันขึ้นไปกินหน่อไม้แล้วมันก็จะทิ้งตัวลงมาเพื่อจะฟักออกอีกปีต่อไปนะครับก็เดี๋ยวยังไงเราก็ไปชมกันในป่ากันเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็มาถึงในป่าแล้วนะครับผมอ๋อแต่ต้นไม้ไม้บงไม้ซางนะครับผมเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาหาดูว่าด้วงจำศีลเป็นยังไงกันนะครับผมนี่นะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นหน่อไม้แบบนี้นะครับ เวลามันกินจากข้างล่างขึ้นไปมันก็จะโผล่ตัวออกมาสู่พื้นดินนะครับผมก็ต้นนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับรูมันนะครับนี่นะครับผมรูเบลอเลยนะครับก็ตรงนี้มันค่อนข้างชันหน่อยเวลามันทิ้งตัวลงมามันก็จะลงไปไกลนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเราลงหาข้างล่างครับว่ารูมันเป็นยังไงนะครับผมเจอแล้วนะครับนี่นะครับเวลามันอยู่รูมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็เจอตัวแรกเราหมายไว้นะครับตัวนี้ก็ตัวที่สองนะครับนี่นะครับผมนี่ก็ตัวที่สามนะครับนี่ครับท่านผู้ชมมันก็จะเอาดินเหนียวออกมาแบบนี้นะครับนี่รูมันนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเรามาตั้งกล้องขุดว่าตัวมันเป็นยังไงนะครับผม เจอแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผม มันก็จะอยู่ เป็นก้อนเลยนะครับผม มันทำดินมาเป็นก้อนนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง เราเอาออกมาดูนะครับผม ต้องค่อยๆนะครับ อย่าให้มัน แตกนะครับผม นี่นะครับ มันก็จะ มีลักษณะเป็น ดินเป็นก้อนแบบนี้นะครับผม ก็นี่เดี๋ยว ยังไงเรามา ผ่าดูว่า เป็นยังไงกันนะครับผมไปขุดตัวที่สองนะครับ เราต้องขุด ข้างล่างขึ้นนะครับผม งั้นเดี๋ยวจะหารูมันไม่เจอนะครับ ตัวที่สองก็เจอนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับ มันอยู่จุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเราเอาออกมา ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ตัวนี้ก็ ขุดเจอแล้วนะครับผมก็เสียดายมากผมไป ขุดโดนมันหน่อยนึงนะครับผม นี่นะครับ จริงมันก็จะ เป็นก้อนแบบนี้นะครับผม ก็นี่ตัวที่สองนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเรา ไปขุดตัวที่สามกันนะครับ ตัวนี้ผมก็ เจอรังมันแล้วนะครับผมนี่นะครับ เป็นก้อนเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเราเอาออกมาดูนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เป็นก้อนเลยนะครับผม ก้อนใหญ่ๆนะครับ เพื่อไม่ให้มันแตกเดี๋ยวเรา แกะดูว่ามันเป็นยังไง เยอะแยะเลยท่านผู้ชม สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็หาได้ทั้งหมดอยู่ 5 ตัวนะครับผม ก็ได้รถด่วนอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแนะนำให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม ให้ท่านผู้ชมดู ให้ท่านผู้ชมรู้นะว่าตอนแรก ด้วงจำศีลนี้เป็นด้วงยังไงนะครับผม ตอนแรกเป็นด้วงยังไง แล้วก็เวลามันจำศีลแล้ว มันจะเป็นตัวอะไรนะครับผม ยังไงนะครับ ยังไงเรามาดูใกล้ๆ กันนะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูทีละตัวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวข้างในนะครับผม ท่านผู้ชมครับ เริ่มแรกนะครับผม ก่อนที่ตอนที่มันออกจากหน่อมันก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ เป็นด้วงใหญ่ๆ แบบนี้นะครับผม จากนั้นมันก็จะฟักตัวมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ผมขุดใส่มันเละแล้วเพราะว่ามันมีหินบังนะครับ ตัวนี้ก็ไม่เอาแล้วนะครับผม เรามาดูชัดๆ กันนะครับ นี่นะครับผม ขั้นตอนที่สอง มันก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ก็จะออกมาแบบนี้นะครับผม ตัวนี้นี่ผมขออนุญาตเอาทิ้งนะครับผม กินไม่ได้นะครับ มันเละหมดแล้ว มันอยู่ซอกหินนะครับผม จากนั้นมันก็จะฟักตัวออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับผม ก็จะออกมาเป็นตัวแบบนี้ มันพร้อมที่จะบินออกมาหากินหน่อไม้นะครับผม นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็รังมันก็ทำมาสุดยอดเลยนะครับผม ก็จะมีพวกเศษใบไม้นะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเรามาแกะดูตัวนี้นะครับ ว่ามันเป็นยังไง นี่นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะครับ ผมขออนุญาตเรียกมันว่าแมงช้างนะครับผม มันก็เหมือนช้างนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับผม เริ่มแรกเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนที่มันจะออกจากหน่อแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วมันตัวแก่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนรถด่วนนี้ก็ มันก็จะฟักตัวอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มจากนั้นมันก็จะกลายเป็นผีเสื้อป่านะครับผม ที่เห็นอยู่ในป่าเยอะๆนะครับ ก็ ถือว่าเป็น ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่แนะนำให้ ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม นี่นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเรามา ถ่ายรูปท่านผู้ชมดูว่ามันทำมา สวยแค่ไหนนะครับผม สวยมากนะครับตอนแรกมันก็จะ ทำเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ เอาเป็นว่าเรามา ถ่ายรูปกันก่อนนะครับผมก็พอที่จะ ได้เวลาที่จะต้อง กินข้าวแล้วตอนสายแล้วนะครับ ก็ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับดูใกล้ๆนะครับ ตอนแรกมันก็จะเป็น ตัวแบบนี้ ต่อมามันก็จะเป็น ฟักตัวออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้พร้อมที่จะ บินแล้วนะครับผม นี่ด้วงจำศีลนะครับผม เดี๋ยวยังไงเรามา สุมไฟหุงข้าวแล้วก็ เผากินกันนะครับ นี่นะครับผมก็ได้เริ่ม เผาไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาครับเพื่อนๆเรามากิน ข้าวด้วยกันนะครับผม อร่อย ต้องแกะเปลือกมัน ปีกมันก่อนนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชมเวลา เผาสุกมานะครับก็เหมือน ที่ผมบอกนะครับ ตอนแรกก็เป็นแบบนี้นะครับผม ก็ ต่อจากนั้นก็เป็น อีกแบบหนึ่งต่อจากนั้นก็มาเป็นแบบนี้พร้อมที่จะ บินออกไป สู่ข้างนอก หากินได้นะครับผม แมงช้างหรือเปล่านะครับผมมันก็เหมือนช้างนะครับ
เดี๋ยวเรามา กินกันนะครับผมท่านผู้ชม หอมมากเลย หอมมันครับท่านผู้ชม วันนี้ก็กำลัง ตัวอ่อนอยู่นะครับ เป็นแบบนี้ก็มาเป็นแบบนี้แล้วก็ออกปีกอย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ถ้าท่านผู้ชม ไปในป่าเห็นก็ลอง ขุดกินดูนะครับผมเราต้องดูลักษณะหน่อไม้ถ้ามัน ขึ้นแล้วมันก็จะเจาะรู หล่นลงมา เวลามันหล่นลงมาถ้ามันชันมันก็ไกลหน่อยนะครับผม ก็ความลึกก็ประมาณ ฟุตหนึ่งนะครับผมฟุตกว่าๆนะครับความลึกที่มันอยู่นะครับผม โอ้โหท่านผู้ชม มัน ถ้าชอบคลิปก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ลองขุดกินดูนะครับผม พบกันเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม